พี่อยากทำเป็นสถาบัน เอ็ม ไอ ที
การใช้
พี่อาร์ตลองมองแบบ
คอร์ส Marani นะครับ
สถาบัน เอ็มไอทีหน่อยนะแบบแบบเข้าใจ
คอร์สที่นำมาใช้นะครับ ดี พี เอ สองหกศูนย์ พี นะครับ เปิดหน้าโปรแกรมมาครับจะมาลักษณะอย่างนี้นะครับ
เอาเด็กหน่อย
ในการ Connect คอร์ส Marani นะครับ คลิก Connect ครับ แล้วก็เลือกคอมครับ ในที่นี้เราใช้คอมที่สามนะครับ แล้วก็ กดโอเคเพื่อ Connect ครับ จะขึ้นออนไลน์นะครับ ถ้าขึ้นออฟไลน์แสดงว่าเราเชื่อมต่อกับคอร์สไม่ได้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ที่ บี สองศูนย์ พี ครับ รอสักครู่ โอเค ครับ การหน้าต่างของโปรแกรม Marani นะครับ จะมี Input ทั้งหมด สอง Input นะครับ Output ทั้งหมด หก Input นะครับ โดยจะมีการปล่อย noise gate เพื่อเช็คสัญญาณด้วยนะครับ จะมี Relay Time เพื่อ ปรับปัญหาลดการ phase shift ของลำโพงได้ด้วยนะครับ มี Input หนึ่ง และ Input สอง นะครับ สามารถปรับ ให้พร้อมกันโดยการปรับที่ Input Link ด้านบนได้นะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ และจะทำการปรับ อี คิว Compressor ก็จะปรับพร้อมกันนะครับ ทั้ง Input หนึ่ง และ Input สอง นะครับนะครับ Input หนึ่งจะสีแดงครับ Input สองจะสีน้ำเงินนะครับ และจะมี Compressor นะครับ สามารถปรับเพื่อลดการสูญเสียของดอกลำโพงได้นะครับ ในที่นี้เราตั้งไว้ที่ไม่เกินหนึ่งเอ้ยไม่เกินศูนย์เดซิเบลนะครับ เพราะตัวนี้จะทำการตัดเสียงเพื่อ ลดความเสี่ยงของดอกลำโพงได้นะครับ มี ดี แอล เอฟ เพื่อช่วยเสียงครับ แต่ในที่นี้เราไม่ได้ใช้นะครับ ทางด้าน Output นะครับ จะมีทั้งหมด หก Output ให้เลือกใช้งานนะครับ แต่ในที่นี้เราจะสามารถตั้ง สี่ Input เพื่อใช้งานนะครับ โดยจะนำ Input ที่หนึ่งและ Input ที่สองครับทำเสียงเบสซ้ายและขวานะครับ โดยการติ๊กที่ Input ด้านบนนะครับ เอ้ย Output ด้านบนนะครับ Output Link เพื่อตั้งให้ Output หนึ่ง และ Output สอง ทำงานพร้อมกันนะครับ อย่างที่นี้นะครับ โดยการปรับ อี คิว นะครับ สามารถตั้ง High Pass Filter ในตำแหน่งนี้โดยการใส่ตัวเลขเข้าไปได้เลยนะครับ เราจะตัดที่สมมุติเราตัดที่ สามสิบนะครับ ใส่ตัวเลขเข้าไปสามสิบก็ตัดได้เลยนะครับ เราสามารถตัด High Pass Filter ที่หนึ่งร้อยหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราก็ใส่ตัวเลขได้เลยนะครับ นี่ครับ Low Pass Filter ก็จะ ตัดได้เลยนะครับ อ่ะเราจะใส่ที่หนึ่งร้อยนะครับในที่นี้นะครับ ส่วน อี คิว นะครับ อี คิว Equalizer จะมีทั้งหมด เท่าไหร่หก หก อี คิว Equalizer ให้เลือกใช้งานนะครับ เราก็สามารถตั้งได้เลยครับ ตามความต้องการของเรานะครับ โดยจะดูความถี่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ สามสิบ ยี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยนะครับ ค่า Q นะครับ จะอยู่ด้านล่างของความถี่เลยนะครับ สามารถปรับค่า Q ได้ด้วยนะครับ นะครับ output หนึ่ง output สองยังเหมือนกันแล้วครับ เราจะใส่ที่ยี่สิบ โอเคครับ ก็ output ห้า output หกนะครับ จะตั้งเป็นเสียงกลางแหลมนะครับ ในที่เราใช้ตู้สองทางนะครับ ห้า หก นะครับ โดยจะมี High Pass Filter ให้ใช้งาน และ Low Pass Filter นะครับ ในที่นี้เสียงกลางเราต้องใช้ High Pass Filter ที่หนึ่งร้อยนะครับ ถ้าเราใช้ ของเสียงเบสที่ หนึ่งร้อย เราต้องใช้เสียงกลางที่หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับ เพื่อความต่อเนื่องของเสียงนะครับ โดยการปรับ อี คิว นะครับ จะสามารถปรับได้โดย ตามความต้องการของเราเลยนะครับ แล้วก็จะมี คอมเพรสเซอร์ ให้เลือกใช้งานนะครับ แต่ในที่นี้เราใช้ที่ Input Input เราใส่ที่ ไว้ที่ ไม่เกินศูนย์เดซิเบลแล้วนะครับ Output เราไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แล้วก็การบันทึก จะสามารถบันทึกได้โดยบันทึกไว้ โปรแกรมไว้ในคอมหรือโปรแกรมไว้ในเครื่องนะครับ โดยคำสั่งที่ save จะบันทึกไว้ในเครื่องของคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ การบันทึกโดย ไว้ใน คอร์สของเราจะใช้คำสั่งว่า store นะครับ โดย เราจะสามารถตั้งชื่อได้โดยด้านล่างนะครับ edit name นะครับ พิมพ์ชื่อได้เข้าไปได้เลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้เราจะตั้งไว้โปรแกรมหกนะครับ แล้วก็กด store ได้เลยครับ รอมาโหลดสักครู่นะครับ ก็จะเสร็จครับ สามารถถอด สาย ยู เอส บี ออกจากคอร์สแล้วก็นำคอร์สไปใช้งานได้เลยนะครับ ที่เราตั้งโปรแกรมไว้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณครับ